ยกระดับเข่าไป ไปตัว speed อ่ะดูน้องมวยวะ speed นะ speed สาม สี่ หกให้ speed ตัวเอง หก เจ็ด เตรียมตัวเล็กคอสามนะไป อ่ะ หก ห้า สาม จะให้หมุนเล็กคอก็เดี๋ยวกลัวเวียนหัวแล้ว ไม่ต้องหมุนนะ อายุแบบเราเนาะ แค่สิบเจ็ดเอง อ่ะ อายุสิบเจ็ดนี่หมุนบ่อยๆไม่ดี ออก แล้ว ยกเอา มา หนึ่งสองยก ฮึ ได้ข่าวว่าแถวหน้าเพิ่งไปทำบัตร แล้ว เร็ว หก อ่ะ เจ็ดค่ะ อ่ะ เตรียมเอาให้ผ่อนคลายนะคะสี่เหลี่ยมนะขึ้นไป ขึ้นสาม เก็ตไว้ ถอยสามโน้มตัว แก๊สไรเชิดหน้า ปล่อยตัวตามสบาย ถอย ขึ้น อ่ะ ถอย เดี๋ยวเดี๋ยวเชิดหน้าไว้เก่งมากค่ะ คลิกสามหายเหนื่อยแล้วนะ อ่ะเฟสแขน กดไปเท้าไว้ค่ะ เซฟเข่า สามแล้ว สี่ มา ห้า หก เร็ว เจ็ด เตรียมตัว นี่คลิก ยก หนึ่งสไลด์ อ่ะเร็ว สามเร็ว สี่ทิศนะสี่ทิศนะ สี่ทิศนะคะ มาไปเรื่อยๆ
โยก